ก่อนอื่นนะครับสาเก 1 ช้อนชานะฮะเราใส่ลงไปในเนื้อปูก่อนต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ สาเกเขาก็จะช่วยดับกลิ่นคาวนะฮะแล้วก็ทำให้ ปูของเราเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากขึ้นนะครับใส่ลงไปแล้วเราก็เคล้านิดนึงนะครับบี้เนื้อปูได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสะดวกใช้ปูอัดก็ไม่ว่ากันนะครับหรือถ้าไม่อยากใส่เนื้อปูเพราะแพงเปลี่ยนเป็นทูน่าเปลี่ยนเป็นแซลมอนเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ฉีกก็ได้นะครับตรงนี้นะครับผมก็ผสมกับสาเกพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะมาทำตัวไข่เนี่ยนะครับ ข้าวของเราเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ในจานไข่เนี่ยก็แป๊บเดียวนะฮะเมื่อเราทอดไข่เสร็จปุ๊บถ้าเราอยากจะเสิร์ฟร้อนๆเนี่ยนะครับเราควรจะเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสไว้ก่อนนะครับตัวน้ำซอสเนี่ยก็จะมีน้ำสต๊อกนะครับน้ำส้มสายชูข้าวครับมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนิดหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีโชยุนะครับใช้ครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่า ช้อนชาครึ่งนั่นเอง สาเกนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะมีแป้งมันนะฮะจะต้องผสมน้ำนะครับ ซึ่งเราใส่ไว้ก่อนคนยังจะไม่ปรุงนะครับแต่เตรียมไว้เฉยๆเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราปรุงแล้วเนี่ยมันจะรวดเร็วนะครับในขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาทำส่วนของไข่กันนะครับเราใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองครับ ก็ตอกใส่ชามผสมไว้เลย2ฟองนี่คือต่อ1ที่นะครับเสร็จแล้วก็ตีให้แตกครับ แล้วก็ใส่เนื้อปูลงไปครับ อันนี้เราก็พักไว้ก่อนได้เลยนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าไข่ตัวนี้เราจะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะมากนะครับไม่ใส่โชยุไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเพราะเราจะเน้นให้เป็นรสกลางๆแล้วเราจะไปหนักตรงที่ตัวน้ำซอสนะครับทีนี้เครื่องที่เราจะใส่วันนี้ผมก็มีเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมอันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งก็แช่น้ำจนพองก่อน แล้วก็ซอยเป็นแว่นๆมีขิงนิดนึงขิงเราก็ใช้ประมาณ2ช้อนชานะครับซอยแบบนี้นะครับแล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นล้างให้สะอาดนะครับเราใช้ประมาณสัก20กรัมเราซอยฉลับๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทำไข่เลยครับในการทำไข่นะครับวันนี้พลใช้น้ำมันรำข้าวเนื่องจากว่าเขามีรสเป็นกลางแล้วก็ไม่มีกลิ่นจึงช่วยชูรสชาติของส่วนผสมของเราเนี่ยได้อย่างดีและที่สำคัญนะครับเขาก็จะมีวิตามินและก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่มากมายนะครับอย่างเช่นโอริซานอลเนี่ยซึ่งเจ้าโอริซานอลนะครับจะเป็นสารอาหารที่พบเฉพาะในน้ำมันรำข้าวเท่านั้นไม่มีในน้ำมันประเภทอื่นนะครับและสารตัวนี้โอริซานอลจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเราด้วยนะครับเอาละในขั้นตอนแรกนะครับใช้1ช้อนชาก่อนนะครับน้ำมันอุ่นๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ เห็ดแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นแล้วก็คุณขิงเนี่ยแหละครับใส่ลงไปเลย ผัดเห็ดนะครับ ผัดหอมแล้วก็ผัดขิงนะครับต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนก็เหมือนกับหอมใหญ่นะครับเขาจะมีรสชาติที่หวานขึ้นเราปรุงรสตอนนี้ได้นะครับไม่ต้องอะไรแบบ ซับซ้อนวุ่นวายแค่เกลือ แล้วก็พริกไทยครับแล้วก็ไม่ต้องเยอะด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับผม สีสวยกลิ่นหอมแล้วครับอ่ะก่อนที่เราจะไปทำไข่นะครับเดี๋ยวผมก็จะอุ่นซอสไปด้วยเลยเปิดเตานะครับแล้วก็นะฮะวางส่วนประกอบของซอสไปเลยนะครับ ส่วนประกอบตัวนี้ได้แล้วครับผมเรายกออกจากความร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่ครับในกระทะใบเดิมนะครับไม่ต้องล้างเลยครับผม น้ำมันรำข้าวนะครับ2ช้อนชาครับเขย่าเขย่าให้เขาท่วมกระทะนะครับ พอเขาเริ่มร้อนดีแล้วนะครับใส่ไข่เจียวของเราลงไปได้เลยครับ เนี่ยนะฮะ ซอสของเราตอนนี้ก็เริ่มกำลังจะร้อนนะครับ คนนิดนึง แล้วเราก็คอยเขาเดือดนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปนะครับคอยให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะครับ เอาละครับกลับด้านนะครับน้ำซอสของเราก็เริ่มใกล้ร้อนแล้วนะครับโอเคไข่เจียวของเราได้แล้วครับ ค่อยๆนะครับสไลด์ลงบนข้าวครับแบบนี้ครับเราคนแป้งนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับพอใส่ลงไปแล้วรีบคนนะครับผม คนให้แป้งสุกนะฮะแล้วตัวน้ำซอสเนี่ยก็มีลักษณะที่ใสขึ้นนะครับใช้ได้แล้วครับเราเอามาราดหน้าข้าวเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับพอเราพร้อมที่จะรับประทานนะครับก็ตัดลงไปถึงชั้นข้าวเข้าปากแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ